Moving Average คืออะไร มีประโยชน์ต่อการเลือกคริปโตอย่างไร สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งในการเทรดสินทรัพย์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นคริปโตเคอเรนซีนะครับ คือต้องมีตัวช่วยที่เหมาะสมนะครับ เราจึงจะสามารถสังเกตกราฟราคาได้ง่ายขึ้น สามารถจะเห็นทิศทางของราคาหุ้นราคาคริปโตได้ง่ายขึ้นนะครับ และมันก็จะช่วยเพิ่มโอกาสในการทำกำไร ลดความเสี่ยงในการขาดทุนลงนะครับ ใน อี พี นี้นะครับ เราจะมาทำความเข้าใจเบื้องต้นกับตัวช่วยที่เรียกว่า Moving Average กันนะครับ ว่าทำไมมันถึงมีประโยชน์ต่อการเทรด Moving Average คืออะไร Moving Average นะครับ เป็นเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมวิเคราะห์หุ้นไหนเนี่ย ก็ต้องมีนะครับ เพราะว่ามันเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้นักเทรดเนี่ยสามารถสังเกตกราฟได้ง่ายขึ้นนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย กราฟราคาของหุ้นของคริปโตจะประกอบด้วยแท่งสองสีนะครับ แท่งสีแดงแสดงให้เห็นถึงสัญญาณการขายนะครับ หรือว่ามีแรงขายมากกว่าแรงซื้อ และแท่งสีเขียวนะครับ แสดงให้เห็นถึงสัญญาณการซื้อ หรือว่าเวลาตลาดเนี่ยมีแรงซื้อมากกว่าแรงขายนะครับแท่งสีแดงและแท่งสีเขียวเนี่ยจะเรียงต่อไปกันเป็นทอดๆนะครับ ตามสถานการณ์ของราคาสินทรัพย์ในตลาดนะครับ เมื่อดูไกลๆเนี่ยจะเห็นเป็นเส้นหยักๆขึ้นลงขึ้นลงคล้ายกับภูเขานะครับ ทำให้สังเกตแนวโน้มราคาเนี่ยยุ่งยาก นักเทรดเนี่ยจึงต้องพึ่งพา moving average นะครับสำหรับหลักการการทำงานของ moving average เนี่ย หากจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับ คือฟังก์ชันที่จะช่วยคำนวณค่าเฉลี่ยของราคาหุ้นย้อนหลังในระยะเวลาที่เราเลือกนะครับ เช่นราคาย้อนหลัง สิบ วัน ราคาย้อนหลัง ยี่สิบ วัน ว่าภาพโดยรวมแล้วเนี่ยมันเป็นยังไง ราคาปิดหรือราคาเปิดที่ขึ้นสูงกว่ากันนะครับ ซึ่งตัว moving average เนี่ยมันก็จะมีหลายประเภทนะครับ นักเทรดเนี่ยก็สามารถจะเลือกได้จากโปรแกรมนะครับ เมื่อเปิดใช้งานมาแล้วเนี่ยจะเห็นเป็นขยับขึ้นลงตามทิศทางของราคากราฟนะครับ แต่ว่ามีความเรียบกว่านะ ไม่ได้มีรอยหยักถี่ๆเหมือนกับกราฟแท่งเทียนนะครับ ทำให้เราเห็นแนวโน้มของราคาเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนกว่านะครับแต่ก็มีข้อควรระวังนิดนึงนะครับในการใช้ moving average ถึงแม้ว่า moving average เนี่ยจะเป็นตัวช่วยที่สำคัญทำให้นักเทรดมองสถานการณ์หุ้นได้ชัดขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่ควรเชื่อตัวช่วยนี้เพียงอย่างเดียวนะครับ หรือว่าเราเนี่ยไม่ควรจะเชื่อ indicator เพียงอย่างเดียว สมมุติว่า indicator เนี่ยหรือ moving average เนี่ยเป็นเส้นขึ้นนะครับ ไม่ใช่แปลว่าเราเนี่ยควรจะซื้อ และก็ถ้า indicator หรือเส้น moving average เป็นเส้นลงเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราควรจะขายสินทรัพย์นั้นๆนะครับ อย่าลืมว่าการเทรดหุ้นหรือการเทรดสินทรัพย์ต่างๆเนี่ยต้องมีความรอบคอบความรู้นะครับ ต้องสังเกตปัจจัยอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วยเช่น ข้อมูลข่าวสารนะครับ ก็เป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ราคาเหรียญของคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมีความขึ้นลงได้เนาะ อย่างเช่นถ้าเราไปสังเกตกราฟของ Dogecoin นะครับ moving average ของ Dogecoin เนี่ยอาจจะเป็นขาลงนะครับ แต่ว่าถ้ามีข่าวหรือว่ามีกระแสอะไรที่ผลักดันให้เหรียญ Dogecoin เป็นกระแสขึ้นมาเนี่ยราคาของเหรียญ Doge นะครับอาจจะขึ้นก็ได้นะครับ เพราะว่าความ โฟโม่ หรือว่าความฮิตของคนในตลาดนั่นเองนะครับ ปัจจัยทุกอย่างนะครับล้วนมีผลต่อราคาของสินทรัพย์ทั้งสิ้นนะครับ moving average เนี่ยเป็นตัวช่วยในการวิเคราะห์เท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เครื่องมือที่ชี้ขาดได้ว่านักเทรดอย่างเราเนี่ยควรซื้อขายอย่างไรนะครับ มันก็มี indicator อื่นๆอีกมากมายนะครับ มี อาร์ เอส ไอ นะครับ มีอ่า แมค ดี นะครับ ก็เป็นหนึ่งในตัวช่วยสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่จะใช้ดูเทรนด์ในระยะยาวนะครับ หรือว่าจะมองภาพใหญ่ๆเนาะ แต่ถ้าเป็นระยะสั้นๆเนี่ยก็อาจจะต้องดู market sentiment ขณะนั้นนะครับ หรือว่าอารมณ์ของคนในตลาดตอนนั้น แล้วก็ข่าวต่างๆนะครับที่มีเนาะ สมมุติว่าเราอยู่ Binance Smart Chain นะครับ อ่ะเราก็ซื้อเหรียญ บี เอ็น บี เนาะ ถ้าเหรียญ บี เอ็น บี เนี่ยมีข่าวดีนะครับ เช่น เฮ้ย Binance เนี่ยจะออกมาเผาเหรียญทุกๆในไตรมาสนี้อ่ะครับ อันนั้นเนี่ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งหรือว่าอาจจะเป็นปัจจัยที่ผลักดันให้ราคาเหรียญ บี เอ็น บี ขึ้นได้ถึงแม้ว่านะครับตัว moving average หรือว่าแนวโน้มใหญ่เนี่ยมันจะเป็นขาลงนะครับ
เพื่อนๆ คนไหนเนี่ยใช้ Moving Average คล่องแล้วนะครับ ก็สามารถไปศึกษา Indicator อื่นๆ เพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจ เพื่อใช้ประกอบการวิเคราะห์ราคาของเราได้นะครับสำหรับวันนี้ Wanda Academy ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ